สมัยก่อนเจ้าชู้ขนาดไหนบอลจัดมาสักหนึ่งดอกสิบอลเอ้ย
เขาบอกผู้ชายเจ้าชู้ก็เหมือนงูไม่มีพิษ วันไหนถ้าปิดกรงไม่มิดไอ้งูมีพิษจะไปพ่นพิษปิดปิดปิด แต่วันนี้ครับผมเคยเป็นงูเห่าเป็นงูจงอางวันนี้ผมเป็นเสมือนงูแมวเซา
เฮ้ยยังไง
คือ
นอนขดอย่างเดียวไม่ไปไหน
คือถ้าผมไปพูดแล้วมันจะดูโอเวอร์
โอเวอร์
เพราะทุกวันนี้ผมเล่นแต่ Google
Google
เนี่ยผมง่วงกินกาแฟลาเต้
ลาเต้
เฮียหิวไปกินมาม่า
มาม่าไอ้กลับไปไป ไปเดี๋ยวกูคุยกับพ่อไอ้แจ๊สไอ้ตั๊กเอง พูดอะไรเนี่ยต้องมานั่งขัดกันทั้งนั้นเลย นะไม่มีเจ้าชู้อะไรกับเขาเหรอ
ผู้หญิงเนี่ยเป็นพัน
โอ้
พูดแล้วไม่อยากจะคุยคุยเลย ไม่ง้อใครง่ายๆเด้ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรขนาดเมียกูยังเลิกซะเลย
เลิกกับเมียมาแล้ว
เลิกมาแล้ว
พี่ไม่กลัวเขาเหรอ
กูไม่กลัวหรอก
นี่ถ้าเขามายืนด่าพี่ตอนนี้เนี่ยพี่ก็ไม่กลัว
กูก็ไม่กลัว
ลากพี่กลับบ้าน
ไม่ไป
แสดงว่าไม่กลัวเมีย
ไม่กลัว
เฮ้ยมันต้องอย่างนี้ลูกผู้ชาย
ถ้าด่าได้ตบโชว์ไหม
เตะเลย
ว้ายแล้วถ้าเมียเจอเงินหลังรถ
ให้มันไป
ไปให้ตายจะได้ตบกับพื้น
ถูกต้อง
ยอด
ยอด
ไอ้ยัน
เฮ้ย
มึงจะเตะใคร
เปล่าจ้ะเดี๋ยวแม่คุณ
อุ้ยเขามาขายโยเกิร์ตเหรอ
อย่าคุย แล้วเนี่ยพี่บอกว่าพี่จะมารับราชการทหารแล้วทำไมพี่ไม่ใส่ชุดทหารนะ
คืออย่างนี้ครับเจ๊ฮะพี่ค่อมเขาเข้าใจผิดครับตอนแรกเขานึกว่าไปเป็นทหารรบที่ชายแดนแต่จริงๆแล้วเป็นทหารในเกมครับ
เนี่ย พี่รู้ไหมพี่จากบ้านนามาเนี่ยไอ้ทุยอ่ะมันคิดถึงพี่มันอยากถูกพี่กอด ส่วนฉันก็อยากถูกพี่ขี่
ไอ้ทุยอยากให้พี่ขี่แต่ส่วนพี่อยากให้พี่กอด
ช่วงนี้ฉันน่าสงสารที่สุดเลยพี่ยามกินฉันก็ไม่ได้นอนยามนอนฉันก็ไม่ได้กิน
ยามกินไม่ได้กินยามนอนไม่ได้นอน
รันทดเลย
ฉันไม่มีตังค์ขอยืมตังค์สัก300สิ แหบกูสิ มึงเป็นคนแม่สอดเหรอฮะสารแหน่นะฉันจะพูดกับผัวฉันมึงยุ่งอะไรสอดฉันทุกเรื่อง
ไม่ใช่งั้นนะเจ๊ผมก็ไม่อยากให้เจ๊กับพี่ค่อมมาทะเลาะกันอยากให้คุยกันดี
ๆถ้าเกิดผู้ชายเขาไม่รักแล้วอ่ะเจ๊ก็อย่าไปเซ้าซี้เลยดีกว่าผมว่านะกลับไปเถอะไป
ไอ้แคระ มึงควรจะอยู่ในเรื่องสโนไวท์ ไม่ใช่อยู่ในเรื่องของกูมายุ่งอะไรด้วยโตให้เท่ากูก่อนสูงให้เท่ากูก่อนแล้วค่อยมาเถียงแทนเขาว่ารำคาญ
ใจเย็นนะแม่
ใครเป็นแม่มึงฮะกูผัวก็ไม่มีลูกก็ไม่มีใครเป็น
เฮ้ยป้าครับ ป้า
มึงหาว่ากูแก่เหรอ
อ้าวแกมึงว่ากูเหรอ เฮ้ยมึงเสียงหัวเนี่ย
นี่กูมาตามผัวไม่มีเวลาฉันไม่มีเวลาทะเลาะกับแกนะฉัน พี่ ทำไมพี่ไม่กลับบ้านอ่ะบางกอกมันดีตรงไหนอะ ฮะทำให้พี่ลืมฉันได้เนี่ย
ฉันไม่กลับ
นี่มันต้องลูกผู้ชายต้องงี้เว้ย
กลับบ้านเถอะพี่
ไม่กลับไม่ได้ยินหรือไง
ยืนพื้นไว้ไม่กลับยืนพื้นไว้
กลับเถอะ
ไม่ฟังแล้วบอกไม่กลับ
สุดยอดนะหายากเลยผู้ชายที่ใจถึงก็เมียโอ้โหแล้วแบบว่า
จะกลับไหม
รถอยู่ไหนอะ โอ้ใหญ่อย่างนี้อยู่ไม่ได้แล้วแหละ
เฮ้ย
ไป
จะมีเรื่องเหรอเนี่ยเฮ้ยไอ้โน้
ใช้แรง
เฮ้ยเร็ว
สวัสดีครับ ผมคาเคนเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นแล้วครับ ซูแมนต้องออกโรง
ENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี